เมื่อวานบอกว่า มันไม่ได้จำเป็นตรงนั้นหรอกสิ่งที่จำเป็นคือถ้าเกิดว่าทางฝั่งตำรวจได้มาก่อนเขาก็ยินดีนะแต่ทำไมถึงได้มีการฝากขังไปทั้งที่มีกล้องวงจรปิดตั้งแต่แรก
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะแล้วเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับทางฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2นะครับพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม นะฮะท่านเองก็เปิดเผยถึงกรณีของแก๊งลูกตำรวจทำร้ายร่างกายป้าบัวผันจนเสียชีวิตบอกว่าคดีนี้เนี่ยตำรวจเห็นความผิดปกตินะครับเนื่องจากพนักงานสอบสวนรวมไปถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้มีการสอบปากคำลุงเปียกซึ่งมีอาการพิษสุราเรื้อรังไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยจึงไปหาพยานเพิ่มเติม ว่าอย่างนั้นท่านว่างั้นนะฮะคือตำรวจก็ไม่เชื่อว่าลุงเนี่ยทำได้ขนาดนั้นนะ
ค่ะ
ก็เลยไปหาพยานเพิ่มเติมเพราะคดีนี้โทษจำคุกหรือประหารชีวิตจึงไปหาหลักฐานกล้องวงจรปิดตามที่เป็นข่าวจึงเห็นว่าผู้กระทำความผิดมันไม่ใช่ลุงเปียก ยืนยันนะว่าไม่มีเหตุจูงใจจะช่วยลูกตำรวจ ถ้าเป็นลูกผู้การยศพลตำรวจตรีลูกมาทำผิดอาจเป็นไปได้ซึ่งตำรวจยศร้อยตำรวจตรีมารู้ตอนพบกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าเป็นลูกของตัวเองยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจของทุกฝ่ายทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ช่วยเหลือกันนะฮะและส่วนประเด็นเรื่องผู้สื่อข่าวเห็นกล้องวงจรปิดของตำรวจนั้นยืนยันว่าตำรวจเห็นก่อนนักข่าว เพราะตำรวจเป็นคนไล่กล้องเนื่องจากพนักงานสอบสวนไม่เชื่อตั้งแต่การสอบสวนและไม่เชื่อคำให้การของลุงเปียกอยู่แล้ว ส่วนกรณีกระแสสังคมไม่เชื่อตำรวจว่าหากไม่เอากล้องมาเปิดเผยลุงเปียกจะเป็นแพะ พลตำรวจโทสมประสงค์ถามกลับว่าแล้วกล้องวงจรปิดหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ใครจะไปเอาได้ตำรวจยังต้องทำหนังสือขอกล้องแล้วนักข่าวไปได้มายังไงไม่รู้ว่าคนที่ออกมาพูดนั้นต้องการอะไร เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่น้องณัฐดนัยพูดกับพี่หนุ่มเมื่อวานนี้ ถ้าตำรวจเห็นกล้องวงจรปิดก่อนนักข่าว แล้วทำไมถึงมีการฝากขังทางลุงเปียกวันนั้น เมื่อวานนี้นะคะ ทางผู้กำกับของสภ.อรัญญประเทศพันตำรวจเอกพิเชษฐ์ก็ให้สัมภาษณ์พี่หนุ่มด้วยในโหนกระแส พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ โดยบอกว่าก็ได้กล้องวงจรปิดมา แล้วตัวผู้ต้องได้มาก่อนที่จะเป็นข่าว แต่ถูกสื่อปั่นว่าช่วยลูกตำรวจ ลองฟังเสียงของผู้กำกับเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยทำทุกอย่างตรงไปตรงมาครับตั้งแต่ตอนวันเวลาเกิดเหตุเลยครับในขั้นแรกเนี่ยลุงเปียกก็รับเลยเขาลงมือเองระหว่างเราซักถามเนี่ยเราพบคราบเลือดบริเวณขากางเกงเขาจำนวน2เป็นเลือดของมนุษย์เราก็คือไล่กล้องนะฮะดูว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีภาพเหตุการณ์ลุงเปียกเลยจนกระทั่งเราได้กล้องอีกทีหนึ่งพบว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยมาทำร้ายประกบทั้ง5คนต่างก็ให้การรับสารภาพสอดคล้องต้องกันกับภาพวิดีโอเราจึงได้ครับทำคำร้องเพื่อขออำนาจศาลจังหวัดสระแก้วปล่อยตัวลุง
ครับ ครับ โอเค แต่ทีนี้ผมแค่อยากรู้ว่า ทำไมลุงเปียกถึงได้พูดตรงกับสิ่งที่เด็กมันพูดคือเอาเก้าอี้ตีก่อน
เอาเป็นว่าผมสันนิษฐานนะครับลุงเปียกเนี่ยน่าจะฟังจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุครับ
ในวันที่เกิดเหตุยังไม่มีใครรู้ว่าป้าโดนเก้าอี้ตีเลยนะฮะเพราะเก้าอี้เนี่ยเราเพิ่งมาเจอเนี่ยนะฮะก็คือเมื่อวานนี้เอง
เราไม่ใช่เพิ่งมาเจอนะครับเจอตั้งแต่วันที่เราเจอศพอะครับลุงบอกเก้าอี้เนี่ยเจอที่บริเวณใต้ต้นไม้ครับลุงไม่ได้ให้การว่าลุงไปกดน้ำจมน้ำนะครับลุงแค่บอกอุ้มแล้วก็โยนแค่นั้นเองครับคือมันไม่ได้เหมือนกันกับคำรับสารภาพของเด็กนะครับการที่บอกว่ารับสารภาพในตอนบ่าย 3เนี่ยคือรับแค่ทำแต่รายละเอียดอย่างอื่นนะยังแบ่งรับแบ่งสู้ครับ
อ๋อยังไม่ได้พูด
ใช่คือไม่ได้รับแบบตรงเป๊ะๆก็ยอมรับว่ากดดันครับแต่อยากให้พ่อแม่พี่น้องคือทราบสภาพปัญหาที่แท้จริงเราทำด้วยความตั้งใจจริงแล้วถูกบีบรัดในเรื่องของเวลาครับด้วยระบบการทำงานแล้วก็ระบบกฎหมายบ้านเราเนาะให้กำลังใจทั้งนี่ตำรวจด้วยครับเพราะตั้งใจทำงานจริงๆครับ
อือฮึ ครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ฟังผู้กำกับอะค่ะคือพี่หนุ่มก็ถามเหมือนกันว่าทำไมถ้าได้กล้องมาแล้วถึงยังเอาตัวลุงไปฝากขังในวันที่ 13 ในวันเด็กทางผู้กำกับบอกว่าได้กล้องมาตอนเที่ยง 41 นาทีซึ่งกระบวนการมันเกิดขึ้นไปแล้ว
นะเที่ยง41นาทีนะ
เที่ยง 41 นาทีเมื่อวานนี้ของวันเสาร์ที่ทางผู้กำกับบอกกับพี่หนุ่มในโหนกระแสเมื่อวาน
ครับก็คือไทม์ไลน์ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังก่อนนะคือคืนวันที่10เข้าสู่11นะฮะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะประมาณโดยประมาณนะฮะเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นกรณีของป้าเนี่ยนั่งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปถูกไอ้เด็กกลุ่มนี้เนี่ย เข้ามาวอลแวร์เนี่ยนะฮะเที่ยงคืน32อันนี้เข้าสู่วันที่11นะฮะคือคืน10เข้าสู่11เนี่ยนะฮะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอโดนรังแกไปมากๆเนี่ยเหมือนกับ ป้าเองเนี่ยแกก็เดินไปอีกเซเว่นหนึ่ง
ค่ะ
คือเดินไปอีกที่หนึ่งนะฮะ เดินไปเนี่ยใช้เวลาจากตรงนี้เนี่ยนะฮะผมไม่รู้เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเวลามันตัดกลับมาตอนนี้มันคือ 01:44 อันนี้ป้าแกเดินจากเซเว่นตรงนั้นมาที่ตรงจุดนี้ นะฮะมาตรงจุดนี้นะ แล้วปรากฏว่าไอ้ตรงจุดนี้มันก็จะเป็นถนน ที่มันจะเชื่อมต่อไปทางโรงพักไปอะไรต่างๆนานาแล้วปรากฏมันก็มีเนี่ยนะฮะไอ้ตรงนู้นจะเป็นเหมือนน่าจะเป็นร้านสะดวกซื้ออีกแห่งหนึ่งเห็นไหมฮะ ตรงนู้นนะฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์มันมาในช่วงเวลานี้ 01:45 เนี่ยฮะนี่57นะมาละเห็นไหมฮะแล้วมันก็ไปรังแกป้าไปเรียกป้าอยู่ตรงไอ้นั่นอีกเซเว่นหนึ่ง เนี่ยนะครับจากฟังที่เขาบอกมานะที่ผมมีการสอบถามทั้งหมดมาเนี่ยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำร้ายป้าตรงถนนตรงนี้พยายามอุ้มป้าขึ้นรถไป จนล่วงเข้า 2:00 กว่ามันพาป้าเนี่ยไปที่สระน้ำข้างโรงเรียน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเก้าอี้ตี
ค่ะ
แล้วก็จับป้าโยนลงน้ำป้าพยายามว่ายน้ำหนีปรากฏว่าไอ้เชนโดดลงไปในน้ำอันนี้จากฟังที่ประติดประต่อทั้งหมดนะฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ไอ้โกะสารภาพด้วย ก็ไอ้เชนลงไปแล้วก็กดป้า ลงน้ำไปทั้งที่ป้าเองยังหงายหน้าอยู่แบบนี้
อืม
กดลงไปจนกระทั่งป้าก็ตาย ซึ่งตอนแรกผมจะเอาไปทิ้งไว้ที่สุสานอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกกะจะเอามีดแทงแล้วก็มีการห้ามว่าอย่าเลย เนี่ยนะฮะที่จากคำที่มันมีการสารภาพมาพูดกันกับเพื่อนนะฮะ เนี่ยนะครับ ทีเนี้ยพอหลังจากเหตุการณ์นี้มัน เราเข้าสู่เช้าวันที่11เช้า11เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ผ่านไปไม่มีใครพบอะไรยังไงทั้งสิ้นเลยผ่านไปผ่านไปเข้าสู่คืน11นะฮะเข้าสู่เที่ยงคืน12ลงมาเช้า12ประมาณสัก ช่วงสายๆมีคนได้กลิ่น
อืม
นะฮะว่ามันมีกลิ่นอะไรก็เลยไปดูปรากฏไปเจอแขนของป้าอยู่ในน้ำคือเหมือนกับลักษณะของแขนที่ลอยขึ้นมาก่อนก็เลยมีการไปแจ้งกู้ภัยของอารัมเนี่ยเขาก็เลยไปดูไปถึงนั่นเนี่ยเที่ยง กี่โมงนะเที่ยง36หรือ46ผมขออภัยประมาณนี้
ค่ะ
นะฮะที่กู้ภัยบอกผมไว้พอไปเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการแจ้งตำรวจเลย ตำรวจมาถึงเสร็จปุ๊บก็มาดูเดินเรียบร้อยเก็บไปนะฮะ วันเดียวกันเลยนะครับเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะฮะ ลุงเปียกเนี่ย รับสารภาพ
ค่ะ
ประเด็นต้องถามตรงนี้ว่าลุงเดินเข้าไปหาตำรวจเองหรือตำรวจไปเชิญตัวมา อันเนี้ยยังคลุมเครือ
อืม
เพราะเดี๋ยวก็มีการไปเองอีกอันนึงก็บอกว่าเชิญตัวมาแล้วรับสารภาพ ต่างๆนานาเพราะการเชิญตัวหรือไปมอบตัวเองมันมีข้อกฎหมายบางๆคลุมไว้อยู่ด้วยนะว่าจะต้องทำอะไร1
ค่ะ
2 3 4นะครับหลังจากนั้นผู้ชมครับหลังที่จะผ่านไปวันที่12หลังจากที่ลุงไปมอบตัวแล้วนะฮะเช้าวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
13นะฮะตำรวจพาลุงไปชี้จุด ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพชี้จุดต่างๆลุงไปรับสารภาพตอนเช้าวันนั้นคือวันเด็ก
ค่ะ10 โมงมีการแจ้งข้อหา
ถูกไหม แล้วมีการเอาเก้าอี้ตีลุงพูดอย่างนี้หมดเลย
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ เนี่ยไปชี้จุดทำแผนเนี่ยนะแล้วหลังจากนั้นเที่ยง ตำรวจพาไปฝากขังเลย
ค่ะ
ฝากขังเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเที่ยง18ชุดสืบตรวจสอบกล้องวงจรปิดนี่ตามคำให้การของลุงเปียก นี่ อันนี้คือไทม์ไลน์ที่เขาบอกมาแบบนี้
ค่ะ
ถูกไหม
เมื่อวานนี้ที่ผู้กำกับบอกอะค่ะผู้กำกับบอกว่าเที่ยง 41 นาทีที่ได้กล้องมาแต่ว่าคือกระบวนการของศาลมันดำเนินไปแล้วแล้วช่วงต้นของการสัมภาษณ์อะค่ะคือผู้กำกับก็บอกว่าผู้กำกับเองก็มีการไปไล่กล้องดู แล้วก็ไม่พบลุงเปียกอยู่ในจุด
เนี่ยฮะ
ที่เกิดเหตุ
ทีนี้ปรากฏว่าทางน้องณัฐดนัยเองเนี่ยไปได้ คลิปตัวนี้มา เป็นคลิปที่จะมายืนยันนะครับว่า ตำรวจก็ไปได้กล้องมา ตอน
วันที่ 12
อ่ะลองดู เนี่ยฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับ คือ12นะฮะ นี่เดือน1วันที่12นะครับตำรวจชุดสืบไปพูดคุยกับชาวบ้าน นี่นะ แล้วก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อนะ ใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะเพื่อจะยืนยันให้เห็นว่าตำรวจไปไล่กล้องก่อนที่นักข่าวจะได้กล้อง
คุณผู้ชมดูดีๆนะ วันที่12เดือน1 2024ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ผิดนะ
อันนี้ตอน 5:50 นาทีหลังจากที่เจอศพตอนเที่ยงนะคะ
ก็คือไปดูกล้องอ่ะ
ไปดูกล้องใช่ค่ะ
ไปดูกล้องนี่นะ ซึ่ง เช้าวันที่ 13ลุงไปทำแผนแล้วฝากขัง13เที่ยง
ค่ะ ค่ะ
ได้กล้องมาตั้งแต่12อ่ะ
ใช่
อ้าวแล้วไปฝากขังเขาทำไม
คือผู้กำกับบอกว่าคือได้มาเที่ยง 41 หลังจากที่กระบวนการมันเสร็จไปแล้ว
อ้าวแล้วอันนี้อะไรอ่ะ ฮะ
นั่นนะสิคะ
ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะอันเนี้ย
ค่ะแล้วตามรายงานข่าวก็คือตำรวจดูกล้องวงจรปิดอยู่ไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงนะคะ
เนี่ยฮะ
คือมุมกล้อง จาก ร้านสะดวกซื้อจุดนี้ค่ะจะเห็นจุดที่ป้าบัวผันนั่งก่อนโดนเตะแล้วก็อาจจะเห็นตอนที่วัยรุ่นอุ้มร่างของป้าขับผ่านร้านสะดวกซื้อด้วย จากกล้องในจุดนี้นะคะ
เนี่ยฮะ คือมันก็เลยเป็นคำถามขึ้นมาอีกแล้ว ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย
ว่าถ้าตำรวจได้ก่อนทำไมถึงวันรุ่งขึ้นฝากขังทำแผนด้วย
ฝากขัง ก็ในเมื่อถ้าตำรวจเห็นกล้องตั้งแต่วันที่12แล้ว
12ค่ะ
แสดงว่าตำรวจต้องเห็นอยู่แล้วว่าคนที่มาทำร้ายป้าเนี่ยมันคือใคร
ค่ะ
ถูกไหม12 แล้ว
12 ค่ะ
แสดงว่าตำรวจต้องเห็นอยู่แล้วว่าคนที่มาทำร้ายป้าเนี่ยมันคือใคร
ค่ะ
ถูกไหม แล้วทำไมวันรุ่งขึ้น13เช้าแล้วก็ไปถึงเที่ยง พาตอนเช้าพาลุงไปทำแผนแล้วเที่ยงฝากขัง
ค่ะ
มันอะไร
เนี่ยแหละค่ะก็ยังสับสนอยู่ ตรงนี้
มัน พฤติกรรมเลวร้ายโหด
อุกอาจมาก
และก็มีกระทำความผิดกฎหมายและที่สำคัญไม่ได้ทำคดีเดียวทำมากมาย อีกอันหนึ่งสังคมมองว่า ความเชื่อมั่นในศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะตำรวจนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะขาดความเชื่อมั่นและจะมีผลกระทบต่อประชาชนที่ในความเชื่อมั่นนี่ แต่ผมไม่ได้มองอันดับแรกที่ว่าจะต้องดำเนินคดีกับเด็กอย่างไร
ค่ะ
เพราะมันมีกฎหมายรองรับและเดี๋ยวตำรวจอัยการศาลอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวพี่ทนายจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ตรงนี้มันต้องทำอยู่แล้วไม่ทำไม่ได้
ค่ะ ครับ
แต่ที่เป็นห่วงก็คือหนึ่ง เขามองว่าลุงเปียกมารับสารภาพเนี่ยเพราะช่วยลูกตำรวจช่วยผู้กระทำความผิดหรือไม่สังคมเลยเคืองแคง และการช่วยอย่างเงี้ยมันเป็นการจับแพะหรือไม่ต่อไปเราจะเชื่อกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไร หรือตำรวจใช้ความเป็นธรรมอย่างไร ตรงนี้ต่างหากที่คนเขาสงสัย
เรียน
ผมเลยจะมาพูดมุมนี้
ค่ะค่ะแต่
เอางี้ อาจารย์บอกว่า อยู่ดีๆลุงมามอบตัวให้การทำไม
อ่าใช่
เมื่อกี้ผม ฟังน้องอะไรนะอันไหน
นัดในครับ
ก็น่าคำบอกอ่า
แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีความเห็นต่อจากน้องด้วย
เรียน
คือการที่
ค่ะ
เวลามีคนมีคดีเนี่ยตำรวจก็ต้องไปชันสูตรพลิกศพไปหาพฤติกรรมคดีแรงจูงใจและพยานหลักฐานอะไรต่างๆเพื่อจะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ค่ะ ค่ะ
เอาละระหว่างการหาตัวดำเนินคดีกลายเป็นว่ามีคนหนึ่งมารับสารภาพ ว่าเป็นผู้กระทำความผิด จะรับสารภาพด้วยความสมัครใจจะหลอกลวงจะถูกบังคับยังไงก็แล้วแต่เป็นการรับสารภาพ ถ้ามองกันตรงๆตำรวจก็รับสารภาพแล้วจบคดีเอาไปฟ้องฐานศาล
จบเลย
มันก็น่าดีแต่มันไม่ใช่
อืม อืม
การที่คนใดคนหนึ่งมารับสารภาพตำรวจต้องทำการสอบสวนให้กระจ่างว่าคนที่รับสารภาพนั้นกระทำความผิดหรือไม่
อื
เขาจึงมีการสอบสวนปากคำเพื่อประกอบคำรับสารภาพสมมุติว่าอยู่ดีๆ
ม
พี่ยิ่งศักดิ์มาบอกฉันเป็นคนทำ
ค่ะ
ผมก็ต้องสอบอาจารย์ยิ่งศักดิ์วันนั้นทำอะไรยังไงมีพฤติกรรมที่ทำ1 2 3ยังไง
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องพูดให้ตรง
ค่ะ
ถามว่าพอพูดเสร็จแล้วผมก็ต้องไปหาพยานหลักฐาน
ว่าตรงตามนั้น
ว่าสิ่งที่พูดไปอ้าวปรากฏที่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดมันไม่ตรงอะไรกับ
อ่า
กล้องวงจรปิด
ต้องปิดจะไม่ตรงกับลักษณะที่เกิดเหตุก็แบบที่น้องรัตนัยพูด
ค่ะ
มันเลยเป็นข้อสงสัยไง
ค่ะ
ดังนั้น จะมาบอกว่ารับสารภาพแล้วจบแล้วผมต้องรีบไปศาลไม่ใช่
อืม
คุณต้องสอบสวนก่อนก็ได้ยังไม่ต้องจับกุมตอนนั้น
ค่ะ
คุณสอบสวนจนได้ประจักษ์พยานแน่ชัดแล้วกูขออนุมัติจากศาลเพื่อไปออกหมายจับ
ค่ะโอเคงั้นตรงนี
แล้วก็จับกุม้ นี่คือหลักการสำคัญ
เดียนก็คิดว่ายังไงตำรวจเขาก็ยังคงดำเนินการตามขั้นตอนแต่บังเอิญในโลกโซเชียลมันพุบพับพุบพับนำหน้าตำรวจไปนิดหนึ่งด้วยข้อมูลตรงนี้เดียนถามค่ะเยาวชนอายุประมาณ15บางคนยังไม่ถึงกระทำความผิดซะถึงขนาดนี้เดียนว่า ยังไงดีคะคุณทนายคะฝ่ายกฎหมาย
คือเราต้องกลับไปดูหลักกฎหมายก่อนครับอาจารย์ครับก็คือว่าต่ำกว่า15เรียกเด็กมากกว่า 15แต่ไม่เกิน18เรียกเยาวชน
ค่ะ ค่ะ อืม
กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าในกรณี10ถึง15กระทำความผิด มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ แต่มีมาตรการบาบาก็คือพาไปกักขังพาเข้าสถานพินิจ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับในส่วนนี้คือกฎหมายหลัก
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆท่านอาจจะคลางแคลงว่าพฤติกรรมของเด็กเยี่ยงผู้ใหญ่กระทำความโหดเหี้ยมทารุณแบบนี้ก็เป็นมาตรการของศาลที่จะพิจารณา
ค่ะ
นะครับคือ
ล่ามโซ่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างไงเขาก็เล่าให้ฟังหมดแต่เราก็รู้กันเองแต่เราก็ไม่เอาไปพูดในที่ประชุมอะไรต่ออะไรหรอกนึกออกไหม ครับ แต่อันนี้ก็อยากแบบแบบ มันไม่ควรจะมีเรื่องนี้ไงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่าผมกำชับอยู่แล้วลูกน้องมันก็รับกับผมตรงว่ามันทำเล่นมันไม่ได้อะไรหรอก
แล้วนี่ทางผมถามหน่อยว่าทางโรงพักมีอะไรจะเยียวยาแกไหมอันนี้ถามเล่นๆนะ ไม่ได้จับจำเป็นต้องทำนะ ที่คุยกันเองอ่ะ
เยียวยาก็คงจะเป็นเรื่องของอำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรพวกนี้แหละพี่ดูแล้วนะ
อ๋อ
คิดเบื้องต้นนะครับ
เพราะอย่างที่บอกไงว่ามันพลิกไปคนละเรื่องอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ครับ ครับ
แล้วเหมือนหนึ่งไอ้การชี้จุดด้วยแกก็งงว่าพาแกไปชี้อะไรวะ ไอ้พาไปชี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นซึ่งเราก็รู้ความจริงว่าแกไม่ได้ ไปตรงนั้นหรือทำอะไรตรงนั้นไงมันก็งงไง แกก็งงว่าแบบพาแกไปชี้ตรงโน้นตรงนี้เป็นตุเป็นตะแกก็นั่นแหละ ก็เลยบอกมันถึงรู้อยู่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้มีจริงเกี่ยวกับการตายของประกอบไงนึกออกไหม
อืม อืม
แต่มันถูกเหมือนเป็น
อ๋อเมื่อคืนแกพูดกับพี่งี้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คุยแกก็เลยถามแกตรงๆว่ามันมีอะไรไหมว่าคนอะไรมันจะไปยอมรับว่าฆ่าคนอื่นหรือไม่ได้ทำอ่ะแล้วพูดเป็นฉากๆอ่ะแต่แกก็เล่านะไม่ใช่ว่าแกเมาหรอกแกจำได้หมดแหละ
อ๋อ ฮะ
ไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่องนะ ไม่ใช่คนพูดแกคนพูดรู้เรื่องอะฟังเข้าใจหมดนะแล้วแกก็เล่าให้ฟังไง
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอก
อืม
พี่โจ๊กหรืออะไรก็คุยกันเองก็คุยกับรองนี่แหละ
ครับ ครับ
ว่าลองว่าถ้าลองรู้ไอ้ตรงนี้ก็ลอง เตือนหน่อย
ผมไม่เตือนแล้วพี่ผมด่าไปแล้ววันนั้นนะผมบอก
เพราะว่าอย่าลืมมันยังมีกันจอมพลังอีกนะไม่ได้มีแต่พี่จะไม่
ผมบอกให้ มึงอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะมึงทำเล่นมันกลายเป็นประเด็นนะ
เพราะพี่กับพี่โจ๊กหรือว่าตำรวจก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วไง
ครับ
หลายๆคดีเราก็ทำกับพี่โจ๊กมาตลอดก็ไม่ได้มีอะไร แต่นี้ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นว่าคุณรับสารภาพเพราะว่าคุณไปทรมานเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ เออพี่ไอ้วันเห็นที่เมื่อวานพี่ก่อนแยกกันพี่เอาอะไรให้ดูให้เด็ก12หรืออะไรเนี่ย
ใช่วันนี้ไงการจะไปเด็ก12อะไรนั่นน่ะ
ที่อรัญอ่ะนะ
แต่พี่ไม่รู้ว่าใครเขาคงร้องผ่านกันจอมพลังไง
อ๋อ ก็
เขาคงร้องผ่านกัน
ผมเช็คในสารระบบคดีพวกอะไรพวกนี้ก็เบื้องต้นยังไม่เห็นมีแจ้งเกี่ยวกับเรื่อง โดนข่มขืนหรืออะไรพวกนี้นะพี่ของโรงพักอรัญนะฮะ
อ๋อแต่ทีนี้เขาไม่รู้สิว่าเขาจะไปแจ้งความหรือเปล่าไงแต่ว่าอาจจะตั้งรับได้ดีว่าหนึ่งมันเป็นอรัญหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในเขตสระแก้วแต่ไม่ใช่อรัญ
อ๋อ ฮะ ฮะ ฮะฮะ
แต่เดี๋ยวจะลองทักไปหากันอยู่แต่เดี๋ยวจะลองถามกันดูว่า
ครับ
มันท้องที่ไหนนี่มันจะได้ตั้งรับได้ไม่งั้นเดี๋ยวผู้กำกับจะโดนมรสุมอีก
ครับ
เมื่อวานแกก็น่า จืดอยู่แล้วโดนเรื่องไม่รับสาย
ก็
เราเข้าใจไงว่าบางทีมัน
ครับ
ไม่ตอบแทนผู้บังคับบัญชาไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถามอะไรก็บางทีแกก็พูดไม่ได้หรอกว่าเดี๋ยวกลายเป็นถูกตำหนิว่าทำไมพูดเอง
อ่ามันก็ต้องขออนุญาตผู้บัญชาครับ
ทำไมให้ข่าวเอง ใช่เรารู้ตรงนั้นอยู่
ครับได้พี่ขอบคุณมากโทรมาให้ข้อมูลครับ
ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็ประสานกันนะพี่เดี๋ยว
ได้ได้ได้ครับครับ
ผมขออนุญาตเตรียมตัวไปประชุมกับที่จังหวัดก่อนพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
มีประชุมจังหวัดต่ออีกครับ <laughs> ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ได้ได้ฮะได้ได้ ครับครับสวัสดีครับ
ครับมีอะไรประสานกันพี่ครับครับครับพี่
ได้ครับ